แม้เสียงหัวใจของฉันเต้นแรงกว่าที่เคย ไม่เคยเต้นแรงแบบนี้ จังหวะของเสียงหัวใจ คงเป็นเพราะเธอที่เดินเข้ามา เข้ามาหา เข้ามาจับมือฉัน จังหวะก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอใช่ไหม ที่เข้ามา เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนยิ้มง่าย อยากบอกเธอจริงๆจริงๆว่าฉันไม่เคยเจอจากใคร จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอนั้นไง ไม่มีเธอฉันยังไม่เคยเจอจากใคร จังหวะนี้เรียกว่ารักเริ่มแรงได้ไหม จังหวะของหัวใจ จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอทุกทีเมื่อมีเธอมันจะกระจี้ที่หัวใจ อยากขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เคียงข้างฉัน แล้วจะไม่ทิ้งกันไป และความรักมากมายก็ลอยอยู่เต็มฟ้า มองที่ไหนก็สวยงาม และมันทำให้ฉันสดใส เธอใช่ไหม ที่เข้ามา เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนยิ้มง่าย อยากบอกเธอจริงๆว่าฉันไม่เคยเจอจากใคร จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอนั้นไง ไม่มีเธอฉันยังไม่เคยเจอจากใคร จังหวะนี้เรียกว่ารักเริ่มมาได้ไหม จังหวะของหัวใจ จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอทุกทีเมื่อมีเธอมันจะกระจี้ที่หัวใจ อยากขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เคียงข้างฉัน แล้วจะไม่ทิ้งกันไป ตอบแทนด้วยคำคำนี้จะรักเธอตลอดไป และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เธอใช่ไหม ที่เข้ามา เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนยิ้มแย้ม อยากบอกเธอจริงๆว่าฉันไม่เคยเจอจากใคร จังหวะมาเปลี่ยน จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอนั้นไง เมื่อมีเธอฉันยังไม่เคยเจอจากใคร จังหวะนี้เรียกว่ารักหรือไงได้ไหม จังหวะของหัวใจ จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอทุกทีเมื่อเธอนั้นจะกระจี้ที่หัวใจ อยากขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เคียงข้างฉัน แล้วจะไม่ทิ้งกันไป ตอบแทนด้วยคำคำนี้จะรักเธอตลอดไป และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง 見たことない夢の昨日追いかけて。シャイニング走り出すこの気持ち、まっすぐに勢いよく君を探してたよ。ちょっと待ってなんて無理飛び出そう。僕たちの中の勇気が騒いでる。いつもの世界が新しい扉を隠してるの。全部開けたいよ。ほら一緒にね、始めたい My story。青い空が待ってる。君を抱きしめて Jumping high。それだけで明日へと進める。青春まっしぐら始まった時のときめきずっと大事にね。夢を捕まえに行くよ。どんなことが起こるのかわからないのも楽しみさ。 Open mind 伝えなきゃ伝わらない。最から完璧にできるはずはないから、とりあえず元気に飛び出そう。僕たちのスタートライン、ゴールは遠いかな。眩しい世界でよく声が聞こえた。聞いてみたくて光の向こうへ。ほら一緒にね、変えたい My future 太陽がように夢を輝いて Charging high 力いっぱい叶えよう願いを青春の光が変えたいと思う。気持ちがきっと大事だよ。夢を捕まえに行くよ。みんなとなら説明はできないけど大丈夫さ。始めたいことが今見つかったばかり。50はどこだろう、わからないわからないでも楽しさだよ。始めたい My story 青い空が待ってる。夢を抱きしめて Jumping high それだけで明日へと進める。青春まっしぐら。始まった時のときめきずっと大事にね。夢を捕まえに行くよ。どんなことが起こるのかわからない未来。夢を捕まえに行くよ。みんなとなら説明はできないけど大丈夫さ。まっしぐら。
ไม่เป็นไรฮะอะไร ไม่เป็นไรครับไม่นั่นอยู่แล้ว
ขึ้นโคนนิดหน่อย สวัสดีค่ะพวกเรา WISDOM ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นธีมงานวัดนะคะ ก็รู้สึกว่าโอ้นึกถึงตอนเด็กๆที่เราไปแบบงานวัดกัน เราแนะนำตัวกันก่อนดีไหมถ้าอย่างนั้นมาคนไหนทางไหนก่อน
เริ่มจากทางนี้เลยก็ได้ฮะ สวัสดีค่ะโมจิค่ะ สวัสดีค่ะ เคค่ะ สวัสดีค่ะเจนจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ รุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ มายมิวค่ะ ค่ะ แนะนำตัวกันไปเสร็จหมดแล้ว
เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพลงแรกก็มีชื่อเพลงว่าจังหวะหัวใจนะคะ และเพลงที่สองสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเพลง Jumping Heart นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างพวกเราวันนี้ ตื่นเต้นค่ะ แบบว่าวันนี้คนมางานกันเยอะมากเลย
ใช
เกินคาดเกินคาด
่ ใช่ที่สำคัญนะคะทุกคนงานนี้ไม่ได้มีแค่พวกเราด้วย
มีใครคะ
เพราะว่ามีศิลปินไอดอลมากมายเลย หลังจากพวกเราลงไปนี่นะคะ ก็จะมีศิลปินไอดอลท่านอื่น ๆ ที่จะมาโชว์ให้ทุกคนได้เดินดูงานแล้วก็ได้มารับชมพวกเราโชว์ด้วย
ใช่
ค่ะ ก็อย่าลืมไปเดินดูของแล้วก็เล่นเกมได้นะคะ ข้างหลังมียิงปืน
เตรียมยิงปืนแล้วเตรียมยิงปืนแล้ว
สนุกสนานกันมาก โชว์อยู่ก็คือเสียงปังปังปัง
โอเคเราไปต่อกับเพลงต่อไปของพวกเรากันเลยดีกว่าค่ะ มีชื่อเพลงว่า
เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวก้อยค่ะ
นี่นานแค่ไหน ที่ฉันไม่ได้เจอกับใครสักคน ที่เข้ามาทำให้ใจเอ่อล้นความสุขนั้นเข้ามาเติมเต็มในหัวใจ แค่มองท้องฟ้า หัวใจก็ลอยและล่องหายไป เหมือนตื่นจากฝันขึ้นมาใหม่ในวันนี้ที่ฉันได้มาพบเธอ เพียงแค่เห็นแววตา รู้ฉันรู้สึกใจไหวหวั่นแค่เธอมองมาหัวใจก็สั่นไหว อยากให้เธอลองลองเข้าใจอีกสักนิด ชิดชิดชิดเข้ามาอีกสักหน่อยอยากจะรู้จัก อยากให้รู้ใจ เราจะรู้ว่าฉันเป็นอย่างไร แค่ให้เธอลองมาแค่กายดูสักครั้งหวังหวังหวังว่าใจ เธอสนใจอยากให้รักกันอยากให้รู้ใจว่าฉันหวังว่าเธอจะเปิดใจ มารักกัน หากเธอไม่รัก ฉันคงผิดหวังและน่าเสียใจ อยากให้รักกันฉันต้องทำไงที่เธอจะเปิดใจมารักกัน ฉันขอแค่นี้ เข้ามาเกี่ยวก้อยสัญญารักกัน ว่าจะรักเธออยู่เคียงคู่กันเพราะฉันขอแค่นั้นทำได้ไหม เพียงแค่เห็นแววตารู้ฉันรู้สึกใจไว้วันแค่เธอมองมาหัวใจก็สั่นไหว อยากให้เธอลองมองเข้าไปอีกสักนิดชิดชิดชิดเข้ามาอีกสักหน่อยอยากจะรู้จักอยากให้รู้ใจแล้วจะรู้ว่าฉันเป็นอย่างไร อยากให้เธอลองมาเกี่ยวก้อยดูสักครั้งหวังหวังหวังว่าเธอจะสนใจอยากให้รักกันอยากให้รู้ใจว่าฉันหวังว่าเธอจะเปิดใจมารักกัน หวัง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 ให้เธอมาอยู่กับฉันงั้นงั้นงั้นเรามาเกี่ยวก้อยกันให้สัญญาเลยว่าจะมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นเธอคงเห็นว่าฉันนั้นเดินผ่านมาและก็เหมือนในฝันไม่กล้าสบตาแต่อย่างน้อยก็เหมือนเธอจะมีใจเปิดใจได้ไหมเพราะฉันยังไม่มีใคร อยากให้เธอลองมองเข้าใกล้อีกสักนิดชิดชิดชิดเข้ามาอีกสักหน่อยอยากจะรู้จักอยากให้รู้จักเราจะรู้ว่าฉันเป็นอย่างไร อยากให้เธอลองมาเกี่ยวก้อยดูสักครั้งหวังหวังหวังว่าเธอจะสนใจอยากให้รักกันอยากให้รู้ใจว่าฉันหวังว่าเธอจะเปิดใจ อยากให้เธอลองมองเข้าใกล้อีกสักนิดชิดชิดชิดเข้ามาอีกสักหน่อยอยากจะรู้จักอยากให้รู้ใจเราจะรู้ว่าฉันเป็นอย่างไร อยากให้เธอลองมาเกี่ยวก้อยดูสักครั้งหวังหวังหวังว่าเธอจะสนใจอยากให้รักกันอยากให้รู้ใจว่าฉันหวังว่าเธอจะเปิดใจมารักกัน มารักกัน เธอรู้บ้างไหมว่าฉันรักเธอ